มาดูทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลากันบ้าง ก็เรียกว่าดูแลกันในเรื่องของหมูนี่แหละเพราะว่าราคาแพงเหลือเกิน ล่าสุดสำนักงานพาณิชย์เองเขาก็จัดโครงการลดราคาช่วยประชาชนในเรื่องของการที่จะจำหน่ายหมูเนื้อแดงเนื้อติดมันเพียงกิโลกรัมละ 150 บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด เป็นการลดภาระค่าครองชีพ แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ ที่บริเวณหน้าร้านโตชินอาหารแช่แข็งตรงข้ามโรงเรียนเทศบาล 1 ถนนนครนอกอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาเองจัดโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาครั้งที่ 2 นะคะ ซึ่งเป็น1ใน 4 จุดที่เขาจำหน่ายหมูเนื้อแดงเนื้อติดมันเพียงราคากิโลกรัมละ 150 บาทนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด เป็นการลดภาระค่าครองชีพแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงที่หมูในท้องตลาดราคาแพงนะคะสำหรับโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาเอง ทางพาณิชย์จังหวัดสงขลาก็จัดขึ้นเพื่อจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ แน่นอนว่าเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายเนื้อหมูในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดเป็นระยะเวลา 10 วันโดยจะเริ่มวันที่ 6 ถึง 15 มกราคมนี้ค่ะ มีจุดจำหน่าย 4 จุดด้วยกันคุณผู้ชมสะดวกใกล้ตรงจุดไหนก็สามารถไปได้ตรงจุดนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านเตชิน เป็นอาหารแช่แข็งถนนนครนอกอำเภอเมืองสงขลา มีตรงข้ามโรงเรียนเทศบาล 1 ถนนนครนอก แผงขายหมูพี่วันนา อันนี้จะอยู่ตรงข้ามกับศูนย์ควบคุมโรคสวนตูนอำเภอเมืองสงขลา มีร้านคุณจรูนบริเวณใกล้สี่แยกป้อมตำรวจนาหม่อมอำเภอนาหม่อม แล้วก็มีแผงขายหมูกิติพลบริเวณถนนรัตนอุทิศเขต 8 หาดใหญ่ ซึ่งร้านเหล่านี้เขาจะเข้าร่วมโครงการ ของพาณิชย์จังหวัดสงขลาด้วยนะคะ ทั้งนี้หากราคาเนื้อหมูยังคงสูงขึ้นอีกกรมการค้าภายในก็ยืนยันว่าจะ ขยายโครงการหมูพาณิชย์ลดราคาช่วยพี่น้องประชาชนต่อไปนะคะทางด้านนายเตชินภูลสวัสดิ์อายุ 34 ปีเป็นเจ้าของแผงหมู ซึ่งเป็นหนึ่งใน 4 จุดที่จัดจำหน่ายหมู ก็บอกว่าตอนนี้ราคาหมูเป็นอยู่ที่ราคา 110 กว่าบาท แต่ทางร้านก็พยุงราคาของหมูให้ลูกค้าจะอยู่ในราคาเนื้อแดง 150 บาทนะคะ เนื้อติดมันก็ 150 บาทเช่นเดียวกัน ส่วนเนื้อ 3 ชั้นในตลาดกิโลกรัมละ 240 ถึง 270 บาท แต่ว่าทางร้านนี่ขายให้ลูกค้าในกิโลกรัมละ 200 บาท ตอนนี้ทางร้านจะยังเปิดจำหน่ายหมูอยู่ตรงข้ามโรงเรียนเทศบาล 1 ถนนนครนอก เปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่มนะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้หมูในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดก็สามารถจะไป ทั้ง 4 จุดได้ตามที่บอกไปเมื่อสักครู่เรียกว่าเป็นการร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือกันในยามที่หมูยังคงตรึงราคาแพงอยู่ณเวลานี้นะคะ หลายคนก็กังวลนะเพราะว่าในช่วงของเทศกาลตรุษจีนต้นเดือนหน้านี่แน่นอนว่าการไหว้นี่ก็จะมีเรื่องของเนื้อหมูเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นบางท่านเองก็แก้ปัญหาด้วยการซื้อแต่เนิ่นๆแล้วก็ฟรีซเอาไว้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการจะลดราคาด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะคะ